สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่ท้องไร่ท้องนาเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ สภาพในช่วงที่ มีน้ำเข้าสู่ทุ่งนะครับ ผมก็ท้องไร่ท้องนา ก็จะกลายเป็นสภาพประมาณนี้เกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ผมตอนนี้ เนื่องจากว่าทางฝั่งเขื่อนเจ้าพระยาเองนะครับ ผมก็เริ่มปล่อยน้ำเพิ่มมากขึ้น นะฮะจากปกติ 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตอนนี้เพิ่มมาอีกเป็น 2,600 ซึ่ง ก็ส่งผลให้มวลน้ำนะครับ ผมค่อนข้างเยอะนะผมไหลสู่ทุ่งอยุธยาสุพรรณบุรี หรือพื้นที่ต่างๆ ที่อยู่ทางลุ่มต่ำแม่น้ำนะครับ ก็เป็นเรื่องของสภาพน้ำทั่วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาอัปเดตนะครับผมชมในเรื่องของ ท้องไร่ท้องนาเนาะนะครับ ผมก็คงจะทราบกันดีนะครับผมว่าในสภาพที่น้ำท่วมอย่างนี้คงไม่มีพื้นที่ตรงไหน ทำนาหว่านข้าวได้โดยแน่นอนนะครับ ผมเนื่องจากว่าสภาพเสี่ยงเนาะ แต่วันนี้ผมจะพาไปดูอีกหนึ่งท้องไร่ท้องนาหนึ่งนาที่ ทำได้และทำได้ค่อนข้างดีตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าจะเป็นนาอะไรนะครับ ผมไปดูเลยครับ นี่นะครับผม ก็คือเป็นหนึ่งนาที่ตอนนี้ ทำได้ค่อนข้างดีนะฮะไม่ว่าจะเป็น น้ำท่วม นาแล้งนะครับ ก็ยังทำได้ นั่นก็คือนาผักบุ้งนั่นเองครับ อันนี้คือเป็นผักบุ้งน้ำเนาะนะครับ ผมเป็นผักบุ้งเหมือนผักบุ้งที่ เป็นยอดใหญ่ๆนะครับ ผมผักบุ้งขาว ที่ทำรายได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ ผมก็ อยู่ในช่วงที่มีทั้งดำใหม่ มีทั้งเก็บเกี่ยวอยู่ผลผลิตอยู่ตอนนี้นะครับ ผมซึ่งก็สามารถเก็บส่งตลาดได้วันเว้นวันก็ว่าได้นะครับ ผมก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพทำนาที่รายได้ดีพอสมควรนะครับ ผมแต่เรียกว่านาผักบุ้งเนาะนะฮะขั้นตอนการทำทุกอย่างนะครับ ผมเหมือนกับการทำนาเลยนะครับ เหมือนกับการทำนาเลยต้องมีการตีเตรียมแปลง นะครับ ตีเตรียมแปลงแล้วก็ ลากย่ำ เหมือนนาเกือบจะ 100% นะครับผม พอลากย่ำเสร็จปรับพื้นที่เสร็จนะครับ ผมก็จะเอาน้ำออก พอเอาน้ำออกเสร็จก็จะเอายอดผักบุ้งนะครับ ผมมาดำ นะฮะผมมาดำอย่างที่เห็น นะฮะแบบนี้เนาะ ครับผมแบบนี้นะฮะพอดำเสร็จนะครับ ก็จะ ทำการเนี่ยครับผมจับเกลี่ยเคลียร์ดูตรงไหนที่ไม่เสมอตรงไหนที่ดีแล้วนะครับ ผม เสร็จจากตรงนี้พอเป็นดินเป็นโคลนนะครับ ผมก็จะทำการ ฉีดพ่นสาร คุมนะครับ ผมคุมกำจัดวัชพืชนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้กำลังทำการฉีดพ่นอยู่ อันนี้คือเป็นการฉีดพ่นเพื่อ ควบคุมการงอกของวัชพืช วัชพืชที่เจอคืออะไร ก็เหมือนกับนาทุกอย่างเลยครับ ผมก็ไม่ว่าจะเป็นหลักๆ คือผักปอดนาที่จะมีปัญหา พวกกกเอยพวกหนวดแมวดอกขาวข้าวนกงอกหมดทุกอย่างครับผมวัชพืชใต้น้ำต่างๆโดยเฉพาะผักปอดนาเนี่ยครับผมสำคัญพวกตาลปัตรฤาษีอะไรพวกนี้ก็จะขึ้น ดังนั้นถึงมีการฉีดคุมนะทำไมต้องฉีดคุมเนื่องจากว่าหลังจากวันนี้ไปนะครับผมหลังจากที่ดำเสร็จตรงนี้ไป ก็จะปล่อยพื้นที่ตรงนี้ให้แห้งนะครับแห้งแบบแห้งสนิทเลยแห้งแตกและแหงเลย แตกและแหงเลยเพื่อที่จะให้ตัวผักบุ้งครับผมกระตุ้นให้งอกรากขึ้นมางอกรากแล้วก็จับในผิวดินและยึดติดอย่างมั่นคงถาวรก่อนที่จะเอาน้ำเข้านะฮะถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นนะครับผมพอเอาน้ำเข้าเนี่ย ตัวผักบุ้งเองมันจะลอยนะครับผมเลยต้องปล่อยให้แห้งก็โดยรวมก็มีประมาณสักเกือบ2สัปดาห์นะครับผมขึ้นอยู่กับว่าผักบุ้งนี้จะแตกยอดใหม่ไวแค่ไหนถ้าแตกไวก็แสดงว่ารากนั้นยึดติดกับดินไวนะครับผมก็เลยต้องปล่อยทิ้งแห้งแล้วก็ ให้เกิดสภาพที่ว่ารากยึดติดกับดินนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมก็เอาอัปเดตในเรื่องของนาผักบุ้งนะครับผมมาให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมไปพร้อมกันในช่วงที่ระหว่างพักนาข้าวเนาะนะครับผมก็เอาบรรยากาศมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมไปพร้อมกันก็แล้วกันนะครับผมเนาะโซนไหนตรงไหนที่มีการทำไร่ทำนานะครับผมอัปเดตกันมาได้นะครับผมแล้วก็เจอปัญหาอะไรก็พูดคุยกันได้เหมือนเดิมเช่นเคยครับผมเองมหาแหม่งก็คงจะนำบรรยากาศวันนี้มาฝากทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อนวันหน้ามีเรื่องราวดีๆยังไงจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านรับชมไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ